ซื้อหุ้นตัวไหนดีเป็นคำถามที่ผิดนะครับ มีคนส่งข้อความ direct message นะครับว่าซื้อหุ้นตัวไหนดีเนาะ เจก็จะมาตอบผ่านคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ จะได้เป็นประโยชน์กับผู้คนด้วยนะครับ งั้นขอเล่าเรื่องก่อนละกันนะครับ ว่าทำไมถึงเป็นคำถามที่ผิดนะครับ เพราะว่าก่อนที่เจจะมามีความรู้ในหุ้นนะครับ โดนไปเยอะเหมือนกันนะครับ ก็เริ่มตั้งแต่ตอนนั้นก็อายุประมาณน่าจะอยู่ม.6 ก็เห็นว่ามันได้เงินเยอะก็เลยอยากลงทุนนะครับ ร่วมกับเพื่อนเนาะ ลงทุนไปประมาณ 30,000 เนาะ ที่จริงแล้วมันน่าจะเป็นแชร์ลูกโซ่นะครับ คนที่ลงทุนไประยะเวลา 3 เดือน ก็ถึงจะได้เงินเป็นเดือนนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะเนาะ หลายเปอร์เซ็นต์ อันนั้นก็เป็นครั้งแรกนะครับที่โดนเนาะ ก็เป็นคนที่รู้จักนี่แหละที่มาแนะนำเนาะ ก็เป็นครู แต่เราก็ไม่ได้โทษครูเขาเนาะ แต่เราไม่ได้ศึกษาเองนะครับ จะได้เงินคืนในประมาณลงทุนตั้งแต่ม.6 ก็ได้เงินคืนตอนปีใช้เวลาไปเยอะพอสมควร ก็ได้เงินคืนก็ได้ไม่ครบเนาะ ได้มาประมาณ 20,000 20,000 นิดๆ ไม่ถึง 30,000 นะครับ เขาก็ไปฟ้องร้องอะไรกันนะครับ แต่เจ๊ก็ไม่ได้ฟ้องร้องเนาะ ที่จริงก็เงินตั้งแต่ตอนม.6 ก็ 30,000 นี่ค่อนข้างเยอะเนาะสำหรับเด็กคนหนึ่ง แต่ก็ดีนะครับ แต่เจ๊ได้ทุนเรียนฟรีตั้งแต่ม.3 ก็เลยโชคดีหน่อยนิดนึง อันนั้นเป็นครั้งแรกที่เราไม่ได้มีความรู้แล้วก็เราก็ไม่ได้โทษครูเขาด้วยนะครับ พอครั้งที่ 2 เราเริ่มศึกษาแล้วละอ่านหนังสือตั้งแต่ม.6 เรื่องการลงทุนไปอยู่ในวัดอะเนาะก็ไม่ได้มีเงินอะไร เราก็อยากจะมีเงินเหมือนกับเขาบ้าง ก็เป็นเณรนะครับ ก็ไม่ได้มีเงินเยอะเนาะก็เลยเริ่มศึกษาเกี่ยวกับเรื่องหุ้นเรื่องการลงทุนก็ซื้อหนังสือมาอ่าน พอเราอ่านมันก็ไม่ได้เหมือนที่เราลงมือทำจริงๆนะครับ ตอนอ่านกับตอนลงมือทำมันคนละ feel เลย เพราะว่าเงินแต่ละบาทตัวเลขแต่ละตัวนะครับ มันคือเงินจริงๆนะมาลงมือทำจริง ๆ ตามคาดนะครับ เจ๊ง อ่านเกี่ยวกับ วอร์เรน บัฟเฟตต์เนาะเขาเริ่มเงิน 100,000 นะครับ เจ๊ก็เริ่มต้นด้วยเงิน 80,000ก็อย่างที่คาดก็เจ๊งจาก 70,000 เหลือประมาณ 12,000 หลังจากที่เจ๊งนั้นนะครับ ก็เราก็ใจเสียไม่ได้เปิดพอร์ตหุ้นมาเป็นเวลาประมาณ 1 ปีเต็มๆนะครับ หลังจากที่ไม่ได้เปิด 1 ปี ศึกษาหาความรู้อ่านหนังสือจน 1 ปี ตอนช่วงโควิดพอดีเลยเจ๊ก็มีเงินเก็บจากเงินทุนนี่แหละ เจ๊ว่าวัดนี่เป็นที่ที่ดีมากเลย ให้เราได้เป็นที่ตั้งตัวเจ๊ก็เป็นเด็กธรรมดาเนาะที่มาจากโรงเรียนวัดจากเรียนโรงเรียนที่ดี ไม่ได้เรียนโรงเรียนที่ดีแบบเขานะก็เริ่มศึกษาหาความรู้แล้วแหละว่าเราจะต่อยอดจากเงินที่เราได้ยังไงลงทุนในหุ้น พอมาถึงตอนช่วงโควิดนะครับ ตลาดหุ้นลงไปถึง 960 จุด อันนั้นก็คือเป็นช่วงที่เจอัดเงินลงทุนไปนะครับประมาณ 250,000 ได้มา 300,000 นะครับก็คือได้กำไรคืนมาทั้งหมดแล้วแหละที่เจเสียไปนะครับแต่มันได้เงินปันผลด้วยเนาะเงินปันผลเจก็ยังไม่ได้รู้เนาะตอนนั้นว่ามันได้ยังไงได้กี่เปอร์เซ็นต์คำนวณยังไง PE PBV Yield ยังไงก็ยังไม่รู้นะครับตอนนั้นสรุปเลยก็คือที่เจ๊งก็คือเราไม่มีความรู้เราไปถามรุ่นพี่อย่างเดียวนะครับว่าต้องซื้อตัวไหนแล้วบังเอิญมันได้เยอะจริงๆนะครับเราไม่มีความรู้เราไปเล่นตัวที่ขึ้นแรงลงแรงด้วยเนาะก็ได้มาตอนแรกได้มา 1,000 2,000ก็ตื่นเต้นแล้วเนาะแล้วก็ได้ครั้งหนึ่งก็คือรอประมาณ4ชั่วโมงได้มา 12,000เนี่ยโอ้โหตื่นเต้นนะครับอันนั้นแหละเป็นจุดที่เราจะเจ๊งนั่นแหละเพราะว่าเราไม่ได้คิดว่ามันขึ้นแรงมันก็ลงแรงได้เช่นกันนะครับก็เลยเจ๊งเนาะถ้าเราไม่มีความรู้แล้วเราถามเขาอย่างเดียวเราก็จะไม่เติบโตเนาะ Help yourself because God cannot help you นะครับช่วยตัวเองเยอะๆเนาะก็ <laughs> ไม่ใช่แบบนั้นนะก็คือช่วยเหลือตัวเองก็คือศึกษาหาความรู้พึ่งตัวเองให้มากที่สุดเพราะว่าเราจะได้หาหุ้นที่ดีบริษัทที่ดีนะครับมันก็มีหุ้นที่ดีเนาะแต่มันก็มีหุ้นบางตัวเนาะที่สามารถทำกำไรได้ 300-400% นะครับหลังจากที่วิกฤตนะครับตอนนี้ก็ถือว่าเป็นคนที่เป็น VI เต็มตัวเนาะก็มีเก็งกำไรบ้างนิดหน่อยนะครับแต่ส่วนมากเจจะเน้นเป็นแนว VI มากกว่า Value Investment นะครับเมื่อก่อนมนุษย์อยู่ในถ้ำไม่รู้จักไฟถูกล่าแต่พอมนุษย์รู้จักไฟขึ้นมาพลิกกลายเป็นผู้ล่าเลยทันทีนะก็เหมือนกับเรามีความรู้นั่นแหละก็ถ้าเรามีความรู้ก็สามารถ adapt ใช้ได้เลยเนาะจะมีวิกฤตขนาดไหนเราก็สามารถหาหุ้นที่ดีได้นะครับแล้วก็ลงทุนได้ปันผลที่โอเคนะครับเรามี financial intelligence อย่างเดียวไม่ได้นะในการลงทุนเนาะเราต้องมี financial philosophy ด้วยนะครับก็คือปรัชญาทางการเงินที่ชัดเจนนะครับเพราะว่าในการลงทุนนี้มันใช้ EQ เป็นส่วนใหญ่เนาะ EQ ก็คือควบคุมอารมณ์ได้นั่นเองนะครับในการขึ้นในการลงแต่ละครั้งนะครับมันมีผลทางด้านอารมณ์เนาะถ้าเราควบคุมอารมณ์ได้ดีก็สามารถควบคุมเงินของเราที่อยู่ในพอร์ตได้นั่นเองนะครับจบคลิปเลยละกันก็สำหรับเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้นะครับหรือว่าชอบความรู้ดีๆแบบนี้นะครับก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับอยากรู้อะไรเดี๋ยวเจจะตอบให้นะครับหรือว่าหาคำตอบมาให้เนาะถ้าตอบไม่ได้ก็จะพยายามค้นหามาตอบให้ได้นะครับแล้วก็ทำเป็นคลิปวิดีโอเนาะจะได้เพื่อนๆจะได้มีความรู้กันแบบนี้นะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ